สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนนะฮะ ก็จริงๆมีอยู่ สอง คู่ครับ เลื่อนไปคู่หนึ่งนั่นคือไมล์ที่เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั่นเอง ก็เลยเหลือแต่คู่เดียวฮะ ปรากฏว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ เปิดบ้านถล่มทางแวร์เดอร์เบรเมนไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมิลอสลาชิก้านาทีที่ สิบสี่ ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซงสี่ลูกรวดเลยจากเจียววานี่เลน่านาทีที่ ยี่สิบเก้า เออร์ลิงฮาแลนด์ยิง สอง ประตูนาทีที่ สามสิบสี่ และก็ สามสิบแปด ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยแมตต์ฮุมเมลครับนาทีที่ แปดสิบเจ็ด นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ขยับมาอยู่ที่ ห้า ของตารางฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนก็ห่างจากพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในอันดับ สี่ เนี่ยอยู่ สี่ คะแนนด้วยกัน ก็ยังมีโอกาสลุ้นนะ เพราะว่าเหลือการแข่งขันอีกตั้ง ห้า เกม ในขณะที่แวร์เดอร์เบรเมนก็ยังอยู่อันดับที่ สิบสาม มี สามสิบ คะแนนเหมือนเดิม ห่างจากโซนตกชั้นเนี่ย สี่ คะแนนด้วยกัน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป สามสิบห้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สามสิบ ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะฮะ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายนก็จะมี เอฟ ซี โคโลนเปิดบ้านเจอไลป์ซิก บิเลเฟลพบชาลเก้ บาเยิร์นเปิดบ้านเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แฟรงก์เฟิร์ตเจอเอาส์บวก ส่วนคู่ของแฮร์ธ่ากับไฟรบวกก็เลื่อนการแข่งขันต่อไป ในขณะที่เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง เมษายนก็จะมีดอร์ทมุนด์เจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน ฮอฟเฟนไฮม์พบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค สตุ๊ตการ์ดเล่นในบ้านเจอโวล์ฟบวก แล้วก็เบรเมนจะเจอกับไมน์นั่นเอง